เมนูวันนี้สปาเกตตี้กับซอสซีสค่ะ เสร็จเรียบร้อย จัดใส่จานรออุ่นให้หลานกินได้แล้วค่ะ เมนูที่อร่อย <laughs> หลานมันชอบค่ะ เมนูซอสซีสหรือว่าไส้กรอกนะคะเนาะ กับเส้นมักกะโรนีนะคะเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานแล้วค่ะ ก็เตรียมไว้ถ้าอุ่นแค่นั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ เวลาหลานมา เฮาก็ได้สนใจแต่อยู่กับลูกกับหลานเนาะค่ะ ระวังบ่ให้เจ็บบ่ให้ปวดเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลากินเฮาก็จับอุ่นเลยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดกับข้าวไว้ให้หลานจ้า เตรียมกับข้าวไว้ให้หลาน ต้มเส้นสปาเกตตี้ <laughs> ต้มเส้นไว้ เฮ็ดลวดลายแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> รอให้กินจ้ะ แต่ว่ามันก็มักอยู่ดอกจ้ะ หลานมันมักอยู่จ้ะ กินกับทอดซอสซีส นึ่งซอสซีส ทอดแล้วเราเอาไปนึ่งให้เนื้อมันนิ่มข้างในจ้ะ เด็กน้อยให้มันกินนิ่มๆแหน่น้อยหนึ่ง มันก็ระบายง่ายเนาะจ้ะเนาะ กินเครื่องอ่อนๆนะคะ ก็บ่ถึงกับอ่อน กินแบบที่ว่าให้มันนิ่มๆ เวลานั้นกระเพาะเฮามันก็สิได้ระบายง่ายนะคะนะ เฮาทอดมันสุกแล้ว เฮาก็ทอดใหม่ๆก็แซ่บอยู่จ้ะ ทอดใหม่ๆ เอามาตัดมันก็นิ่มดีอยู่ เวลาเฮาเก็บไว้ค้างคืนนะคะนะ ทอดเทื่อเดียวไว้ค้างคืน บัดนี้เฮาก็เอามานึ่งนะจ๊ะ นึ่งแล้วก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ใส่นะคะ เป็นอาหารอิตาลีได้ <laughs> จักหน่อยพ่อเพิ่นก็เอามาส่งแล้วจ้ะ พ่อเพิ่นก็เอามาส่ง เบิ่งซอยกันไปจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ซอยกันไปนะจ้ะ เจ้าเบิ่งข้อยเบิ่งนะจ้ะ ไปจ้างเขามันก็แพงเด้จ้ะพี่น้อง จ้างก็แพง เดือนหนึ่งก็ 800 900 ยูโรพุ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็มีอัน อิหยัง งบคืนมาให้พ่อแม่อีกอยู่จ้ะ เฮาเสียไปก็หลวงก็เสียซ่อยแหน่นะคะ แต่ว่าเฮาก็ประหยัดเอาไว้เนาะค่ะ ประหยัดเอาไว้ แล้วก็ดูแลสุขภาพของลูกเจ้าของเองนะคะ บ่อยากให้ไปอยู่นำหมู่หลาย ย้านมัน ช่วงนี้มันก็ช่วงระบาดของไวรัสเนาะค่ะ ก็เลยย้านค่ะ 2 ปีเกิดขึ้นมาก็อยู่ในช่วงไวรัสระบาดนะคะ ก็เลยย้าน ก็เลยพากันเลี้ยงเองจ้า พากันเลี้ยง ซ่อยกันเลี้ยงเอง ตายายแหน่ ปู่ย่าแหน่นะคะ ซ่อยกันเลี้ยงนะคะ ก็บ่หนักบ่ปานใดดอกค่ะ เด็กน้อยเฮา มันก็ผู้เดียวเนาะค่ะ เฮาก็คอยเลี้ยงเอา <laughs> คอยเลี้ยงคอยเบิ่งกันไปนะจ๊ะ มีหยังก็หาให้กินเนาะค่ะ ในช่วงไวรัสระบาดเฮาก็ระวังเอาเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้เด็กน้อยไปอยู่กับหมู่พวกหลายๆ ย้านไข้หวัดไข้หยังเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดไว้ มื้อนี้กินข้าว มื้อนี้กินปัด มื้อนี้กินเส้น มื้อนี้กินซุปนะคะ เฮาก็เตรียมไว้ เตรียมไว้ เวลากินเฮาก็เอาอุ่นนะคะ อุ่นใส่ซึ้งบ่ อุ่นใส่ไมโครเวฟบ่นะคะ เอาใส่ซึ้งหนึ่ง อุ่นหน้อยหนึ่ง พอให้มันอุ่นๆ นะคะ เฮาบ่ได้มาอุ้มลูกอุ้มหลานเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดเตรียมสุกไว้แล้ว เวลากิน ถึงเวลากินเฮาก็เอาออกมาอุ่นโลดนะคะ ออกมาอุ่น เพราะว่าเฮาเฮ็ดเตรียมไว้แล้วเด้ เฮ็ดเตรียม มันสุกแล้ว เวลากินเฮาก็เอามาอุ่นแค่นั้นเองนะคะ เอาเวลาตอนที่บ่ทันมานี่ล่ะค่ะเฮ็ด ตอนมาแล้วเฮาก็เพียงแต่ว่าเฮาระวังบ่ให้ดื้อ บ่ให้เจ็บ บ่ให้ปวดเท่านั้นล่ะนะคะเนาะ <laughs> นะคะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหลานก็ใกล้สิมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างตีนล้างมือนะคะ กับข้าวเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไส้กรอกซอสซีดเฮา คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เฮ็ดกับข้าวไว้ให้หลานจ้ะ ได้กินเส้นมักกะโรนีนะคะ กับซอสซีดนะคะ เฮ็ดเป็นจั่งซี้ค่ะ <laughs> เฮ็ดเป็นลวดลาย เฮ็ดเป็นผูกโบ หรือว่า วงแหวนจั่งซี้นะคะนะ ล่อให้กินนะคะ ก็บ่ถึงกับล่อดอก มันก็มักอยู่แล้วนะคะเนาะ เอาคลิปหน้านะคะเนาะ เดี๋ยวสิไปเตรียมตัว หลานใกล้สิมาแล้วค่ะ <laughs> หลานใกล้สิมาแล้ว จั่งใดก็ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงนะคะ เช้านี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หลานน้อยกินเส้นมักกะโรนีกับซอสซีดค่ะมื้อนี้ <laughs> บ๊ายบาย